สวัสดีครับ นี่เรามาอยู่กับเจ้าเหมียวของเราครับนี่เหมียวเหมียวเหมียวเลยครับตัวนี้อ้าว นี่กับหมาม่วงนี่ครับ ซุปเปอร์ฮีโร่ของเราครับ อ้าวแปลงร่างครับแปลงร่างนี่ กับหมา อ้าว อ้าวเลี้ยงตัวกันเลยเอา เอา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  อ้าวเลี้ยงแถวกันก่อนเลี้ยงแถวกันก่อน เอาจึงจะมุดทำไมเนี่ยมุดทำไมเนี่ยเอามุดทำไมของมันเนี่ย อ้าว อ้าวจะมานำฝูงสัตว์เราเดินกันนะครับมีตัวอะไรบ้างครับเนี่ย อ๋อ ไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์ อ๋อมีอะไรครับ ทอง อ๋อสิงโต อ้าว ไดโนเสาร์ตัวนี้นี่ฉายแสงครับฉายแสงนี่ใครฉายแสงนะครับโอ้เป็นอะไรครับเป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กนี่ครับ เอาเดินครับเดิน ไดโนเสาร์คอยาวสองตัวครับตัวนี้เดินคู่กันไปเลย อ๋อ เนี่ย มีไดโนเสาร์คอยาวอีกตัวนึงครับตัวนี้ อ๋อ อ๋อ อ๋อมีช้างแมมมอธ ช้างแมมมอธครับช้างแมมมอธ มีควาย อ๋อ มีวัวเนี่ยควายกับวัวควายกับวัว เอา ควายกับวัวควายกับวัว อ๋อ อะไรอีกครับนี่ครับ มังกรแหนมคึกตัวนี้ครับมังกรแหนมคึกตัวนี้ อ๋อ ไดโนเสาร์ยักษ์ครับไดโนเสาร์ยักษ์ตัวนี้ มังกรมังกรมังกร มังกรยักษ์ดอน โอ้ มีเจ้าโอลาฟ อ้าวมาระเบิดครับมาระเบิดนี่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 อ๋อระเบิดขึ้นนะครับมาระเบิดขึ้นนะครับ บินครับบิน อ๋อ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย